สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ช่องปาป้าพาเล่าเรื่องจะมา DIY ตู้กับข้าวนะคะ ตู้กับข้าวขาโต๊ะ ไอก็ต้องใช้อิฐดามนะคะ เดี๋ยวเราจะมา DIY ขาตู้กับข้าวกัน โอเค มีอะไรบ้างวัสดุที่จะนำมาใช้วันนี้ เราจะใช้วิธี อุปกรณ์เรามีอย่างนี้นะคะ อันนี้คือบล็อกนะคะบล็อกขา เราก็ใช้พลาสติกที่มีทรงอย่างนี้นะคะ ที่มันเข้ากับขานี้ได้นะ อันนี้เอาไว้ผสม เราจะมีปูนค่ะ อันนี้น้ำนะคะ เราจะมีปูนผสม ปูนเราซื้อปูนสำเร็จรูปมานะคะ นี่นะ เราใช้ปูนสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ เอาที่มีในบ้านอยู่แล้วนะคะ อันนี้ตอนนั้นเราซื้อมา ปิดช่องที่เป็นผุๆในห้องน้ำนะคะ อันนี้มันเหลือนะคะ เหลือเราก็เลยเก็บไว้ เราสามารถมาทำต่อ มา DIY สำหรับงานอื่นๆได้นะคะ ขาตู้มันผุทุกอันเลย เดี๋ยวเราต้องทำทั้ง4ขานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ กะขนาดให้เท่ากันทุกขานะคะ อันนี้ขาแรกเราจะใช้อยู่ที่10 เซนนะคะ 10 เซน มาร์กตำแหน่งไว้ที่10 เซน ขอเอา11ดีกว่า 11 นะคะ นี่นะ พอดีว่าถือ มือถืออยู่ข้างหนึ่งมันก็เลยไม่ถนัดนะ เราใช้ปูนพอประมาณกะว่าให้มันได้ตามบล็อกที่เรามีนะคะ ค่อยๆเติมน้ำนะคะ แล้วคนให้เหนียวๆนะคะ อย่าให้เหลวนะคะ ถ้ามันเหลวก็เติมปูนเข้าไปอีกได้ค่ะ เหลวก็เติมปูนเข้าไปนะคะ ขอเติมปูนอีกนิดนึง โอเค พี่ภาพอใจอยู่ที่ประมาณเนื้อเท่านี้นะ แล้วพี่ภาก็จะใส่หยอดในกระบุกไอ้พิมพ์นี้เลยนะ หยอดได้ไหมเนี่ย อ้าวโอเคค่ะเราจะได้ประมาณนี้นะคะ เราทำทั้งสี่ขาเลยนะ เราทำทั้งสี่ขาเลย เดี๋ยวพอ ปูนมันหมาดๆหน่อยเราค่อยแกะบล็อกออกแล้วก็มาแต่งอีกทีนึงนะคะเพื่อความสวยงามนะ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเรามาเจอกันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูผลงานที่เราทำทิ้งไว้ ในการที่หล่อปูนเพื่อเป็นขาของตู้กับข้าวนะคะ เราได้ทั้งหมด4ขานะคะ4ขาอย่างนี้นะ อาจจะตกแต่งไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าการตกแต่งไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ ตกแต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่ว่าแน่นแข็งแรงค่ะทั้ง4ขาโอเค เป็นว่าตู้เรากลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ทีแรกคิดว่าจะ ให้คนอื่นเขาไปก็ เปลี่ยนใจนะคะมันใช้ได้ดีทุกอย่างมันสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกอย่างมันสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนี่นะ ใช้งานได้ดีอยู่ทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างประกอบกันสมบูรณ์ ทุกอย่างเพียงแต่ตอนแรกขามันผุนะคะ ขามันผุเราเลยมา DIY ทำแบบนี้นะคะ ก็กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิม หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนที่เข้ามาชมนะคะขอบคุณมากค่ะ